มาแล้วทายาทคนที่2ของน้ำฝน กุลณัฐ น่าเอ็นดูเกิดปุ๊บหล่อปั๊บเลย น้ำฝน กุลณัฐประกาศข่าวดีเพราะล่าสุดวันนี้ 30 สิงหาคม ได้คลอดลูกชายคนที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเกิดมาปุ๊บ ความที่น้องเป็นลูกครึ่งสันจมูกเนี่ยพุ่งเด่นมาแต่ไกลเลยล่ะค่ะ โดยคุณแม่น้ำฝนนั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Welcome to the world my another monkey Top Winter we love you ขอร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่น้ำฝนด้วยนะคะ ลูกชายหน้าตาหล่อเหลาเอาการเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ